นี่เราก็
เชฟคะ แกงคั่วใช้ได้ไหมคะ
ไหน
เชฟทำอะไรคะเนี่ย แบบนี้จะไปเสิร์ฟลูกค้ายังไงเนี่ย อุ้ย
เฮ้ย
โอ้
แล้วใครใช้ให้เธอมายื่นให้ฉันแบบนี้ล่ะ
โห
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คุณดีมคะ เชฟไอซ์อะทำแกงคั่วที่จะไปขายลูกค้าเสียหายหมดเลยค่ะ แบบเนี้ยทำยังไงดีคะคุณดีม
คุณทำแบบนี้ได้ไงคุณไอ
คุณดีมครับผมไม่ได้ตั้งใจนะครับผมนั่งล้างหม้ออยู่ตามที่คุณดีมสั่ง อีกอย่างหนึ่งนะครับ ทำไมผมต้องมานั่งล้างหม้อล้างจานแล้วให้หน้าที่ผู้ช่วยเชฟอย่างบิวอะไปทำกับข้าวแทนผมแบบนี้ล่ะครับ
คุณไอ ผมเป็นเจ้าของร้านอาหารร้านนี้ผมให้คุณทำอะไรคุณก็ต้องทำ
แต่ผมสมัครมาเป็นเชฟนะครับไม่ได้สมัครมาเป็นพนักงานล้างจาน
ถ้าคุณไม่พอใจเนี่ย คุณก็ลาออกไปเลยสิผมจะได้แต่งตั้งให้บิวเนี่ยเขามาเป็นเชฟแทนคุณ
อ๋อ ผมเข้าใจละ ที่แท้คุณดีม กะจะแต่งตั้งบิวให้ขึ้นมาแทนผมนี่เอง ก็เลยไล่ผมมานั่งล้างจานแบบนี้นี่เอง
เสียใจด้วยนะ เจ้าของร้านอ่ะเขาเลือกฉันไม่ได้เลือกนาย
งั้นก็ยินดีด้วยนะบิว ฉันขอให้เธอ ประสบความสำเร็จในฐานะเชฟที่มีเกียรติและศักดิ์ศรี แต่อย่าลืมนะว่าคุณดีมเขาอะมีเมียอยู่แล้ว
ไปไหนไปเลยไป ฉันไล่นายออก
ที่รัก ขอบคุณนะคะที่วางแผนทำให้ฉันเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าเชฟ
นี่บิว คุณจะทำอะไรอ่ะ ก็อย่าออกนอกหน้ามันมากนะ เมื่อกี้เราเกือบโดนจับได้อยู่แล้ว นี่ถ้าเกิดเมียผมรู้นะเราสองคนอ่ะซวยแน่
ขอบคุณนะคะ
ไอ้กลับมาเยี่ยมแม่เหรอแล้วทำไมไม่โทรมาบอกแม่ก่อนล่ะ
ผมไม่ได้มาเยี่ยมแม่ครับ แต่ว่า ผมจะมาอยู่ที่บ้านเราครับ
อ้าวแล้วงานของไอ้ล่ะ ก็ไหนบอกว่าไอ้ได้งานเป็นเชฟไม่ใช่เหรอลูก
ผมโดนไล่ออกแล้วแหละครับแม่
ฮะ เอานั่งนั่ง
ผมขอโทษนะครับแม่ ที่เอาความสำเร็จมาให้แม่ไม่ได้ ผมขอโทษนะครับ ที่ผมทำให้แม่ผิดหวัง แล้วผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่ผม ช่วยเหลือครอบครัวเราจากความยากลำบากไม่ได้ ผมขอโทษนะครับ
ไอ้ไม่ต้องขอโทษแม่หรอก ไอ้ไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยแม่ดีใจด้วยซ้ำที่ลูกกลับมาบ้านกลับมาอยู่กับแม่ ในเมื่อไปอยู่เมืองกรุงอ่ะแล้วมันไม่รุ่งอ่ะก็กลับมาทำมาหากินอยู่บ้านเราก็ได้นะลูกนะ
แล้วผมจะทำอะไรได้ล่ะครับ
ลูกแม่เก่งอยู่แล้วไม่ว่าลูกจะทำอะไรน่ะลูกทำได้ดีที่สุด
แล้วนี่แม่เก็บผักบุ้งมาเหรอครับ
แม่จะเอามาผัดกินกับข้าวอะลูก
อ๋องั้นแม่ให้ผมผัดผักบุ้งให้แม่กินนะครับให้เชฟคนนี้ได้โชว์ฝีมือซะหน่อย
ตามใจแม่ก็อยากกินกับข้าวฝีมือลูกเหมือนกัน
ครับ
<laughs> อ่ะ นั่นนะกระทะนั่นแหละผัดเลยลูก
อ๋อ
แม่ช่วยเด็ด
ถึงมันจะเก่าและบุบ แต่ผมก็ทำได้ครับแม่
แม่ก็ใช้กระทะใบนี้แหละผัดกับข้าวมาตลอดเลยลูก
แม่ครับ ผมนึกออกแล้วครับ ตอนที่ผมทำกับข้าวให้แม่เนี่ยแม่ตั้งกล้องถ่ายคลิปวิดีโอให้ผมนะครับ
ทำไมล่ะลูก
ผมรู้แล้วล่ะครับว่าผมจะหาเงินซื้อกระทะใหม่ให้แม่ยังไง
กดตรงไหนอะลูก
นั่นน่ะแม่ปุ่มแดงๆกลมๆอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ครับกดเลย แม่มานั่งตรงนี้ครับข้างผม
อ้าวผัดเลยลูก
สวัสดีครับผมไอซ์เชฟกระทะพังนะครับผมวันนี้ไอซ์จะมาผัดผักบุ้งไฟแดงให้คุณแม่กินแบบบ้านๆนะครับมาชมกันเลยครับขั้นตอนแรกนะครับนี่ พริกกระเทียมนะครับ นี่สับหยาบๆครับ นี่ นี่ ขั้นตอนแรกนะครับใส่พริกกับกระเทียมใส่ลงไปนี่ผัดให้จนหอม นี่ พอหอมแล้วใช่ไหมครับนี่ครับนี่แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับพระเอกของงานครับผักบุ้งนั่นเองครับนี่เราก็ เป็นไงแม่ผมเท่ปะ
เท่มากเลยลูก
มาเครื่องปรุง นี่ต่อไปผงปรุงรส นี่ ซอสน้ำมันหอย
อ่ะ
นี่ ตามด้วยน้ำปลา นี่
อร่อยมากนะ
หอมเลย มาเสร็จแล้วแม่ วางมาเลยจ้ะแม่ นี่ โอ้โห
เออ ไอ้ โยนกระทะแม่ทิ้งทำไม
แม่มันเป็นคอนเทนต์นะแม่เนี่ยทำแบบนี้นะคลิปเราอ่ะจะได้มีจุดขาย
คลิปแบบนี้ขายได้ด้วยเหรอ
ขายได้สิแม่สมัยนี้นะลงคลิปอะไรก็สามารถสร้างรายได้ได้ทั้งนั้นแหละขอแค่คลิปมันน่ะมีความสร้างสรรค์และก็มีจุดขายพอ เป็นไงครับทุกผู้ชมโอ้โหหอมไหมครับ
หอมจัง
นี่ ไอซ์เหรอ กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
พี่แอนสวัสดีครับ
เอ้า ไหนบอกว่าไปเป็นเชฟอยู่ในร้านอาหารดังที่กรุงเทพไม่ใช่เหรอ และทำไมถึงกลับมานั่งอยู่หน้าเตาฟืนแบบนี้ล่ะ
พอดีว่าผม โดนไล่ออกจากงานนะครับ
ฮะ โดนไล่ออก <laughs> ก็อย่างว่าแหละเนาะบุญวาสนาคนเรามันไม่ถึงอ่ะก็เลยต้องกลับมาจนตอกอยู่ที่บ้านนอกเสียดายเนาะเรียนจบมาตั้งสูง
เอ็งไม่ต้องเสียดายแทนลูกป้าหรอกเอาเวลาน่ะไปห่วงชีวิตตัวเองก่อนเถอะ
แหมป้า ก่อนที่จะไล่ให้ฉันเนี่ยไปห่วงชีวิตตัวเองเนี่ย ดูสภาพป้ากับลูกชายป้าก่อนไหมฮะว่ามันจนตรอกขนาดไหน
พี่แอนครับ การที่ผมกลับมาบ้านนอกแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าผมจนตอกนะครับ ผมกำลังหาเงินสร้างรายได้อยู่นี่ไงครับ
<laughs> หาเงิน นั่งผัดผักบุ้งหน้าเตาไฟเนี่ยนะหาเงินเงินมันจะร่วงลงมาจากฟ้าหรือไงฮะ ยิ่งพูดเนี่ยก็ยิ่งขำ <laughs>
งั้นพี่ก็คอยดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้พี่ดู ว่าการนั่งผัดกับข้าวหน้าเตาฟืนเนี่ย มันก็สร้างเงินได้เหมือนกัน
นี่ สงสัยเนี่ยจะผิดหวังจากการโดนไล่ออกใช่ไหมล่ะสมองเนี่ยเพี้ยนหมดแล้วน้องไอซ์ป้าจ๊ะว่างๆเนี่ยก็ไปหาซื้อยาให้ลูกชายป้ากินบ้างนะ แต่เอ๊ะไม่ได้สิเพราะว่าป้าเนี่ยไม่มีเงินใช่ไหมล่ะ
อย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกาเลยนะลูกนะ ใครไม่เชื่อว่าลูกทำได้ แต่แม่เชื่อ ว่าไอ้อะทำได้
นี่เราก็ผัดเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะครับผม ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมาก นี่ใส่เข้าไปใส่เข้าไป น้ำปลานิดนึงจ้าแม่นี่ มาเลยขั้นตอนต่อไปก็ ผัดจ้าผัดจ้าผัดจ้า โอ้ เป็นไงแม่
เก่งมาก
นี่ครับ มาแม่จานมาจ้า
จ้าจ้า เอาเลย
นี่นะจ้าหอมกลุ่นจากเตาจ้ะ
น่าอร่อยน่าอร่อย
ระวังมือนะ
จ้าจ้า
นะ
หอมเชียว
เป็นไงครับทุกคน นี่ ข้าวผัดบ้านนอก นี่ครับทุกคนต่อไข่เจียวไข่ นะครับขอน้ำปลา นี่ครับ ใส่น้ำปลาครับสูตรผมนิดนึง นี่ แบบนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ คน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 นะครับทุกคน โห ดู โหร่อนไข่ร่อนไข่ร่อนไข่ เป็นไงแม่ไข่เจียวผมได้กินปะ
ได้เถอะ
โอ้โหนี่
กระดกมาก
แม่เอ้ยยังไม่เอาครับเดี๋ยวแม่อดกินนะรอบเนี้ย เป็นไงสวยงามปะ แม่ครับขอจานครับสุกละ
เอาเลยเอาเลย
นี่นะครับ มาเลยมาครับทุกคน ฟูฟ่องน่ากินไหม
หอมเจ๊
ไข่เจียวรุยทุ่งเย้ นี่ขั้นตอนต่อไปครับปรุงรสครับเหมือนเดิม ใส่เยอะแซ่บหลายครับนี่ แล้วก็ซอสหอย อันนี้พอประมาณเดี๋ยวมันจะเอียนนี่ น้ำปลาอีกนิดนึงเติมความเค็มนะทุกคน นี่ อ๋อผมเป็นเชฟครับเชื่อผม โอ้โหแม่กลิ่นมาเลยแม่
หอม
หอมแน่นอนนะทุกคน นี่ ไฟลุก หกนิดนึงไม่เป็นไรหรอกโถ่เอ้ยแบ่งให้คนอื่นกิน มาครับแม่ ขอจานครับ เหมือนเดิมครับทุกคน คลุกคลุกเกลือ แซ่บ ทุกคน กะเพราบ้านทุ่ง โอ้โห แม่ดู โอ้โหน่ากินมากครับทุกคน บอกได้คำเดียวอร่อย ไม่ต้องปรุงไม่ต้องชั่ง แม่ คนชิมตายคนขายรอด แม่แม่แม่ แม่เกิดเรื่องใหญ่แล้วแม่
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
เนี่ยแม่ คลิปที่เราทำกับข้าวแล้วโยนกระทะไปอะแม่ที่เราทำมาตลอด1 เดือนอะตอนเนี้ยยอดวิวรวมกันรวมๆแล้วเกือบ50 ล้านวิวเลยนะแม่
โอ้ 50 ล้านวิวแล้วทำไมมันเยอะขนาดนั้นล่ะลูก
แม่ครับ เรามาถูกทางแล้วนะแม่เรากำลังจะรวยแล้วครับแม่
เราจะรวยแล้วหมายความว่ายังไงไอ้คลิปเนี้ยมันสร้างเงินให้เราเท่าไหร่เหรอลูก
ที่ผมคำนวณมาแล้วนะแม่50 ล้านวิวก็ประมาณ500,000 บาทนะแม่
ฮะ500,000โอ้ย
โอ้ยแม่แม่แม่โอ้โหแม่ถึงกับเป็นลมเลยเหรอแม่
500,000 500,000เกิดมายังไม่เคยเห็นเงิน500,000เลย
จะรวยแล้วแม่ อุ้ยดูสิแม่ คลิปนี้ก็ล้านแล้ว
ของปลอมเฮียไม่เอา
เดี๋ยวเฮียปลอมเหรออุ้ยเฮียดูให้แน่ใจอีกรอบอะ
โอ้ย เฮียดูมาหลายรอบแล้วของปลอมก็คือของปลอมเฮียไม่รับซื้อ
โอ้ยเฮีย ซื้อหน่อยเถอะนะฉันร้อนเงินนะเฮียเฮีย
โอ้ยบอกไม่ซื้อก็ไม่ซื้อไงฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
โอ้ย อะไรวะ ปลอมได้ไงอะเฮียดูอีกที
อืม
สวัสดีครับเฮีย
บัดดีบัดดี
อ้าว นึกว่าใครมาทำอะไรจ้าที่โรงรับจำนำเนี่ยอย่าบอกนะว่าของมาจำนำอ่ะ ไม่มีเงินใช้อะสิร้อนเงินนะดิ
ผมไม่ได้เอาของมาจำนำหรอกครับผมมาซื้อทองครับ
เอ้า นี่มันเชฟกระทะพังนี่ โหเฮียเด็ดดูเองทุกวันเลยโหตัวจริงหล่อนะเนี่ยเฮียขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ได้ครับเฮีย
เดี๋ยวนะ คนดังเหรอ
ก็ใช่นะสิ พ่อหนุ่มเนี่ยเขาดังมากเลยนะในอินเทอร์เน็ตอ่ะตอนนี้คลิปเขาอ่ะ50 ล้านวิวแล้ว
ฮะ50 ล้านวิว
ว่าแต่พ่อหนุ่มจะมาซื้อทองใช่ไหมอยากได้เท่าไหร่ล่ะ
ผมกับแม่ว่าจะซื้อทองแท่งเก็บไว้สัก10 บาทนะครับ
10 บาท ทอง10 บาทก็เป็นเงินเท่ากับ400,000โอ้โหแกมีเงินซื้อเหรอวะ
มีสิครับ ก็เงินที่ได้จากการทำคลิปเนี่ยครับเดือนนี้ได้ไปประมาณ500,000 บาทนะครับ
500,000
โอ้โห รายได้เยอะกว่าเฮียอีกนะเนี่ย ไม่คิดนะเนี่ยว่าลงคลิปแบบเนี้ยรายได้จะดีขนาดเนี้ยเฮียน่ะ FC เลยนะ
ไม่จริงเป็นไปไม่ได้
จริงไม่จริงก็เป็นไปแล้วล่ะโว้ย ลูกป้าน่ะคนที่เองดูถูกว่าจนตอกอยู่ตอนเนี้ยหาเงินได้เดือนละ500,000แค่นั่งอยู่หน้าเตาฟืน ในขณะที่เองขัดสนเรื่องเงินจนต้องเอาแหวนปลอมมาจำนำ <laughs> เองมัวแต่ยุ่งเรื่องของคนอื่น จนไม่รู้จักทำมาหากินนะสิ
บ้า ใครบอกว่าแหวนฉันเป็นแหวนปลอมโตไปขายที่อื่นก็ได้วะนึกว่าจะง้อเหรอ
เฮ้ยแหวนปลอมอ่ะขายที่ไหนก็ไม่มีใครรับซื้อหรอก
เร็วหน่อยเร็วหน่อย
ถ่ายรูป
อ๋อลืมมาครับเฮีย คุณแม่เข้ามาด้วย
เดี๋ยวไปดูทองนะ
ครับผม
เอาทอง10 บาทใช่ไหมเดี๋ยวเฮียไปดูในตู้เซฟให้นะ
ได้ครับ อีกสักเส้นไหมแม่ แต่เดี๋ยวเดือนหน้านะ เดี๋ยวคลิปต่อไปดังแน่
โอเคโอเคเอาอันนั้นอะ
มัดจำไว้เลยนะ
เออ
เพชรใหญ่ๆนะแม่
เฮ้ย เชฟกระทะพังกับคอนเทนต์โยนกระทะสร้างเงินครึ่งล้านต่อเดือน เฮ้ย นี่มัน ไอ้เชฟไอ้นี่ เป็นไปไม่ได้อะ คนอย่างมันเนี่ยนะจะมีรายได้500,000ขนาดหัวหน้าเชฟอย่างเราอะยังได้แค่50,000ต่อเดือนเลย ทำไมฉันต้องแพ้มันด้วยวะ ขนาดฉันทำทุกอย่างเพื่อให้ขึ้นมาเป็นหัวหน้าเชฟเนี่ย ยังแพ้มันเลยเหรอ ทำไมคนอย่างแกต้องกลายเป็นคนดังด้วยวะ ทำไมมันไม่เป็นฉันวะ
ถ้าเธออยากดังฉันทำให้เธอดังได้นะนางเมียน้อย
อย่าถ่ายนะคะอย่าถ่าย
ทำไมล่ะอายเหรอที่ตอนเธอยุ่งกับพี่ดีมผัวฉันเนี่ยไม่เห็นจะมียางอายซะบ้าง
ฉันขอโทษนะคะฉันขอโทษฉันผิดไปแล้วอะอย่าถ่ายเลยนะคะอย่าถ่ายนะ
ไม่ฉันจะถ่ายคนอย่างแกอ่ะมันต้องโดนประจานแล้วแกไม่ต้องห่วงนะฉันไม่แค่ประจานแกแต่ฉันจะไล่แกออกด้วย
ขอร้องนะคะอย่าไล่ฉันออกเลยนะนะคะขอร้อง
แกคิดเหรอว่าฉันจะเก็บแกไว้ให้มาตีท้ายครัวฉันอะ หันหน้ามานี่นางเมียน้อย
โอ๊ยไม่นะคะหยุดฉันบอกว่าให้หยุดโอ๊ยอย่าถ่ายนะคะอย่าโอ๊ย
มานี่ แกหนีไปไหนแกคิดเหรอว่าแกจะหนีฉันพ้นอะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะพบกับพี่แอนนะคะ
ั บ
แล้วก็
น้องไอซ์ครับผมวันนี้นะครับพวกเราสองคนก็มีคำถามมาถามทุกคนอีกเช่นเคยนะครับคำถามมีอยู่ว่าทำไมไอซ์กับป้าดาถึงไปที่โรงรับจำนำครับ
รู้หรือยังคะ ถ้ารู้แล้วเนี่ย ช่วยคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆด้วยนะคะ
และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ไอซ์กับพี่แอนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ